อีกไม่นานเลย นี่เนาะ แค่กระสงไขยเศษเท่านั้นเองเนาะ การมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย แยกกว่าการบังเกิดขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิ มากมาย เพราะนั้นบารมีจึงต่างกันมาก พระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเกิดในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วก็ สละหมด รัตนเจ็ดประการราชสมบัติ ทวีปน้อยใหญ่ที่ปกครองเลยนะ ออกบวช อยู่ในผ้า กาสาวพัสนี่อะไรก็ไม่เอาแล้ว เนาะ ขนาดไปได้มาได้เหาะ นี่นะเหินเดินอากาศด้วยรัตนะ เจ็ดประการนะ ยังไม่เอาเลยไม่เอา แต่ว่าการมาเกิดกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐ และเกิดยากจริงๆเนี่ย นักเรียนใหม่ ก็คงบางท่านคงยังไม่ทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่3ประเภทนะ มีพระปัญญาธิกะพุทธเจ้าพระสัทธาธิกะพุทธเจ้าแล้วก็พระวิริยะ ธิกะพุทธเจ้า ชื่อต่างกันเพราะว่าสร้างบารมีต่างกัน ถ้าสร้างบารมีแค่20อสงไขย แสนมหากัปก็เป็นปัญญาธิกะพุทธเจ้า นี่นะ ถ้าสร้างบารมี40อสงไขยแสนมหากัปไปอีกเท่าเนาะ ก็เป็นสัทธาธิกะพุทธเจ้าประเภทที่2ถ้าสร้างบารมียาวนานถึง80อสงไขย แสนมหากัป ก็เป็น วิริยะธิกะพุทธเจ้า ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
มี3ประเภทนะ3ประเภทอย่าลืมนะ ปัญญา ธิกะสัทธาธิกะและก็วิริยะธิกะนี่เนาะ สร้างบารมีตั้งแต่ เมื่อสร้างบารมี ทั้งทรัพย์อวัยวะชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ ตั้งความปรารถนาตั้งแต่อยู่ในใจ ก็ตั้งเปล่งวาจา พอบารมีเต็มเปี่ยมก็ได้พุทธพยากรณ์ นี่จ้ะ ได้คำพยากรณ์จากพระเจ้า อีกหลายพระองค์ทีเดียว อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตามตำราบอกเอาไว้ ว่ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งเนี่ย ได้ผ่านการพบ และสั่งสมบุญกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากมาย เช่น ถ้าปัญญาธิกะพุทธเจ้า คงตามทันนะจ๊ะ ต้อง สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้า 500,000 กว่าองค์ กับไหนที่มาเกิด นี่นะ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะได้สร้างบารมีพระองค์นั้น แต่บางกับไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น นี่เนาะ นี่ ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง 500,000 กว่าองค์ ถ้าศรัทธาธิกาพุทธเจ้านี่ไปอีกเท่า ล้านกว่าองค์ ตามทันไหม ถ้าวิริยะธิกาพุทธเจ้า อีกเท่า2 ล้านกว่าองค์ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
แล้วกว่าจะผ่านได้ตั้ง เยอะขนาดนี้ นะบางกับก็เจอบางกับก็ไม่เจอเนี่ยมันยาวนานแค่ไหน พระศรีอริยเมตไตร ท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทวิริยะธิกาพุทธเจ้า สร้างบารมีมา80 อสงไขย แสนมหากัปนี่เนาะ แปลว่าพระองค์นี้ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตที่ผ่านมา2 ล้านกว่าพระองค์ นี่ธรรมดาไหม เพราะนั้นการไปเกิดร่วมยุคสมัยท่านนี่ถือว่ามีบุญมาก นี่เนาะ ตรงนั้นเนี่ยยุคของท่านจึงเป็นยุคที่ เหนืออุดมคติ ที่มนุษย์คิดไม่ถึงเลยนี่เนาะ ที่เราค่อยๆคุยกันไปเรื่อยทยอยกันไปเรื่อยๆ นี่เนาะ ยุคนั้นโอ้ ผู้ใหญ่ จะไร้เดียงสา คือจะใสๆจิตใจใสๆไม่มีวัยชราเนี่ย ดีเนาะ มีแต่คำว่าผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย แต่ยังอ้อๆหนุ่มๆเอาเป็นหนุ่มสาวสวรรค์เลยนะ ถึงคราวหมดยาขายหมดยุคขายซ่าก็ไม่เหลือแวบไป หายไปเหมือนชาวสวรรค์เลย เด็กๆจะมีสติปัญญา คล้ายๆผู้ใหญ่ แล้วก็เขาจะรู้จักกันทั้งนั้นนะ ทั้งโลกเลยโอ้ เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันเนาะ หลังตอนนี้เรามาถึง การสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะ พระสัมมาโคดมพุทธเจ้าใช่ไหมจ๊ะ ที่ยังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ ตอนนี้ก็มาถึงตอน สร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์ซึ่งเรายกตัวอย่าง มาไม่กี่พระองค์นะเพราะว่า ท่านสร้างบารมีแบบปัญญาธิกะพุทธเจ้า ต้องผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้า500,000 กว่าพระองค์เรายก sample มา3พระองค์ ตามทันไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
สามพระองค์นะ3 ใน 500,000น่ะ500,000เศษน่ะ คือเราเอาเศษมา เป็น sample เพราะถ้าว่าทั้ง500,000นี่นะ เราก็ไม่ต้องฟังพระศรีอริยเมตไตรเราจะเอาไงดี เอาแค่นี้นะ โอเคจะได้ ตกลงให้ตรงกันก่อน <laughs> ถ้าไล่ไปถึงตรงนั้นนี่นะ มันสิยาวยาวมากเลย นี่ไม่ใช่พูดทวงเวลานะแต่จำเป็นต้องอธิบายให้ฟังเนี่ยธรรมะอิสอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นมีใครเนี่ย สักคนหนึ่ง ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลนั้นน่าสรรเสริญยกย่องชื่นชม นี่นะ ถ้าบุคคลนั้นทราบว่ากว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันสิยากมากนี่เนาะ แค่ตั้งความปรารถนาเพราะรู้เรื่องอย่างดีนี่นะ ว่ายากแต่ยากก็สู้ พอสู้แล้วมันก็ไม่ยาก นี่นะยากพอสู้ นี่ หัวใจต้องยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่ก็มีข้อสังเกตอีกอย่างคือแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้น มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่นับพระองค์ไม่ถ้วนแต่ยังมีสรรพสัตว์ให้ขนอยู่อีก นี่เนาะ นี่เนาะ ขนาดทยอยขนทยอยขนซึ่งครูใหญ่อุปมาเทียบเหมือนภาคโปรด ในสายกระทรวงศึกษาเป็นพระบรมครูพระบรมศาสดา นี่ก็ได้ไป ส่วนหนึ่ง ปัญญาธิกาพระเจ้าก็จะขนไปได้ระดับหนึ่ง สัตติกาพระเจ้าก็มากขึ้นอีกหน่อยนะจ๊ะอีกระดับหนึ่งวิริยาธิกาพระเจ้าก็มากเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าๆอย่างเงี้ย มากมายเนาะ ไม่ใช่ขนเฉพาะชมพูทวีปนี่นะ ทวีปทั้งสี่ อุตรครุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยาเริ่มมองโคยานทวีปนี่เนาะ แล้วก็ยังทวีปน้อยๆอีก แล้วไม่ใช่ขนเฉพาะมนุษย์นะเทวดาด้วย โปรดไปนู่นงั้นจะได้ชื่อว่าเป็นครูของมนุษย์เทวดาได้อย่างไรล่ะ พรหมสงสัยแล้วแวบ <laughs> ไปปรากฏต่อหน้าพรหมด้วยกายหยาบนะ ไม่ใช่ถอดกายไป เอาไปทั้งแท่งเลย อย่างนี้เนาะเอากายมหาหลุดวุบไปเลย นี่ไปหาอ่านเอานะ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นสักที <laughs> แต่ถ้าเพราะนั้นพระเดชคุณหลวงปู่ท่านเลยมีความคิดอย่างนี้นะ ก็ไปถึงกับเชิงความคิดเนี่ย อะไรล่ะมีมโนปณิธาน อย่างแน่วแน่ เนาะ ต้องไปหาต้นแหล่ง ของกิเลสอาสวะทั้งมวล ต้นแหล่งแห่งผู้ของผู้ที่เขาสอดส่ง นี่นะอวิชชามาบังคับสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ทำให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้เนี่ยอยู่ที่ไหน ที่เป็นแหล่งกำเนิดของความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็จะไปตรงนั้นแหละ นี่ไง ท่านก็ไปเอาไปตรงนู้นดีกว่า แต่ทางนั้นนี่เมื่อไหร่มันก็ไม่ทราบ แต่ นี่นะ อย่างน้อยก็มาเกินครึ่งทางแล้ว นี่นะโอ้ยสนุกสนุกเดี๋ยวไม่จบ <laughs> แต่ท่านพูดมาอีกบรรทัดหนึ่งนี่ ต้องไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน นะ แต่ขอยืนยันว่าการที่ ติดต่อติดตามตามติดท่านนี่นะไม่ว่าจะ แบกท่านไปบนบ่า อัญเชิญรัตนเจ็ด อัญเชิญอะไรทุกอย่างนะจ๊ะหรือตามเข้าร่วมขบวน ล้วน มีบุญบารมีมากทั้งสิ้น หรือถือ สายสมบัตินั่น ตามท่านเนี่ยนี่นะ ตามท่านไปนี่นะตามไปเรื่อยๆโอ้ว้าวไม่ธรรมดาหรอก ไม่ธรรมดาอะไรต้องพรุ่งนี้แล้ว นี่นะ ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> แล้วเราจะทำไงดีเนี่ย ต่อเลย ส่วนในครั้งที่สอง พระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมในช่วงที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนเทวโลก นี่ไง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยพระสัมมาโคดมพุทธเจ้าของเรา ก็เคยเสด็จไปจำพรรษาเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนกัน นี่เนาะ นี่แต่พระธรรมทายาทจำพรรษาข้างล่างอ้าว สำหรับการแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในครั้งที่สองนี้ ได้มีผู้บรรลุธรรมอีกประมาณ 3,700,000 นี่ โอ้ว้าวไอ้แผ่นไหมอีกแผ่นไหม เอาแผ่นทองนะ <laughs> ส่วนในครั้งที่สาม ซึ่งถือเป็นการแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครั้งสุดท้าย ของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงปรารภเหตุในการแสดงธรรมเพื่อเสด็จไปโปรดพุทธบิดา นี่นะโปรดพุทธบิดา ซึ่งการแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในครั้งที่สามที่โปรดพุทธบิดานี้ ได้มีผู้บรรลุธรรมเพิ่มขึ้นอีก6 ล้านคน แต่โอ้คนแต่ละยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย ยังมีเหลือถึงปัจจุบันนี้และในอนาคตอีก ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่เนาะ นอกจากจะมีการแสดง พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถึง3ครั้งแล้ว ในยุคสมัยของพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้มีการประชุมสาวกสันนิบาตถึง3ครั้งอีกด้วย กล่าวคือ ในครั้งที่หนึ่ง ได้มีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกันถึง 60,000 รูป ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่มีจำนวนพระอรหันตสาวก มาประชุมกันมากที่สุด 60,000 เนาะ ครั้งที่สองมีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกัน ประมาณ 50,000 รูป ครั้งที่สามถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของพระองค์ ได้มีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกันประมาณ 40,000 รูป เลขที่ออก 4 5 6 ถ้านับจากครั้งที่หนึ่งมาก็6 5 4นี่นะ <laughs> นี่ <laughs> และในการนั้นเองพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ที่กำลังสั่งสมบารมีเพื่อจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามทันไหมจ๊ะ ก็ได้ลงมาบังเกิด สร้างบารมีในยุคสมัยของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย นี่ไง นี่เนาะ ท่านลงมาเกิดแล้วนี่ส่วนเรื่องราวของพระองค์จะเป็นอย่างไร คงต้องติดตามตอนต่อไปแล้วจ้ะโอ้ก็เขาเขียนมาอย่างเงี้ยนี่นะ